ล่าสุดนะคะ Facebook CSILA ได้มาโพสต์ข้อความระบุว่า เพราะคุณแม่ไม่เปิดเผยที่อยู่บังแจ็คเราเลยใช้วิธีสังเกตบ้านเรือนผ่านกระจกรถตั้งแต่ตอนไลฟ์สดที่เริ่มสตาร์ทรถขับออกจากบ้านแต่ละเขตจะมีรูปแบบอาคาร สิ่งปลูกสร้างเฉพาะตัวจากนั้นใช้ระบบ Stream View เปรียบเทียบบ้านเรือนแต่ละหลังลักษณะจะตรงกับที่บังแจ็คเริ่มขับรถออกมาจากบ้าน พอได้จุดที่อยู่มาก็ส่งนาตาชาไปตรวจสอบเพราะว่ามีชื่อบังแจ็คเช่าห้องแชร์กับอีก 3 คนอยู่จริงๆ และไม่ได้ขับเฟอร์รารี่แต่เป็น BM รุ่นราว 10 ปีที่แล้ว และยังมีคดีที่ทำผลกับคนไทยไว้หลายคดี เช่นคดีพรากผู้เยาว์ซึ่งตอนนี้เรากำลังช่วยผู้เสียหายอยู่ เรื่องที่ 2 ก็คือประเด็นบอกว่าเพจรับใบสั่งตำรวจ อยู่ฝั่งคนร้ายฆาตกรรมคดีแตงโม ดูที่เพจทำมาทั้งหมดได้เลยอยู่เคียงข้างประชาชนและช่วยน้องแตงโม ไขประเด็นแต่ละอย่างในคดีนี้มาตลอด ถ้ามีคนพูดว่าแบบนั้น แสดงว่าไม่รู้จักเพจ CSILA เลย เรื่องที่ 3 ประเด็นล่าบังแจ็คทำไมไม่ปล่อยให้เขาปล่อยคลิปหลักฐานมาก่อน หรือไม่อยากเห็นหลักฐานช่วยคดีหรอ ผมขอประกาศนัดตรงนี้เลยว่าทั้งบังแจ็คมีคลิปเด็ดขนาดนี้ ขอให้บังแจ็คเปิดออกมาตอนนี้เลยจะไม่ขัด และจะช่วยตีประเด็นต่อด้วย ถ้ามีหลักฐานว่าใครเป็นฆาตกรจริงๆ เอามาเปิดเลย ทุกคนอยากเห็นไม่ใช่มาปล่อยภาพโป๊แตงโมและหลอกปั่นหัวคนไทยไปวันๆ ตั้งแต่วันหมาหอนจนถึงวันเลือกตั้งใหญ่ที่ขอให้ติดตามอะไร จนตอนนี้ก็ยังไม่ทำแต่สร้างกระแสยื้อเวลาไปเรื่อยๆ และสุดท้ายไม่มีหลักฐานอะไรเด็ด แต่อย่างที่อวดอ้างไว้เลย และนี่นะคะก็คือคำแถลงของเพจ CSILA นั่นเอง